อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับปีนี้นะครับเพจ Mureed ที วีนะครับมีการเผยแผ่ศาสนาถึงสามช่องทางช่องทางแรกก็คือเพจ Mureed ที วี ช่องทางที่สองก็คือเอ่อ YouTube Mureed ที วี สองศูนย์สองศูนย์และช่องทางช่องทางที่สามก็คือเอ่อดาวเทียมนะครับช่องห้าสิบสามพี่น้องก็สามารถที่จะดูเราได้ทั้งสามช่องทางด้วยกันแต่ถ้าหากว่าเป็นดาวเทียมนี่นะครับก็ประมาณตีสามครึ่งถึงตีห้าครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่องทางอื่นๆก็ตีตีสามเป็นต้นไปนะครับแล้วก็รายการของเราเพจของเรามีค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องที่จะร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นซะกาตหรือซอดะกอฮ์ก็ตามก็สามารถที่จะร่วมบริจาคให้ทางเพจได้เพราะว่าเรานั้นจะนำสตางค์ของพี่น้องนั้นไปเป็นค่าใช้จ่ายตลอดทั้งปีถึงรอมฎอนปีหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์นะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุวะนัสตัฆฟิรุวะนัสตะฮดี วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะซัยยิอาติอามาลินา มัยยะฮดิลลาฮ์ฟะลามุดิลละละวะมัยยุดลิลฟะลาฮาดียะละฮ์ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์อิลาฮุลอาวะลีนวัลอาคิรีน วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮันนาสอูซีกุมบิตักวัลลอฮ์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน พี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียกับตัวผมเองและพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าที่สังคมมุสลิมปัจจุบันนี้ไม่ได้เดินหน้าไปไหน ไม่ได้มีความเจริญรุดหน้าในเรื่องของอามันอิบาดะห์ในเรื่องอากีดะห์ในเรื่องวิถีความเป็นมุสลิมอะไรเป็นสาเหตุ เราอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วครับพี่น้อง ที่เราก็คงวังวนอยู่ในการฝ่าฝืนอัลลอฮ์อยู่ในการเพิกเฉยหลักการอิสลาม คำตอบหนึ่งก็คือว่า บางครั้งเราเองตัวเราเองมุสลิมเราเองเนี่ยแหละที่เพิกเฉยหลักการอิสลาม ที่ไม่ได้ปฏิบัติอิสลาม เรามีของดีอัลกุรอาน นี่คือกะลามุลลอฮ์หะดีษ คำพูดของท่านรอซูล สองสิ่งนี้ที่นบีบอกว่าลันตะดิลลูบะดีอาบาดาจะไม่หลงทางโดยเด็ดขาด ถ้าเรายึดกิตาบัลลอฮ์วะซุนนะตี ยึดคัมภีร์กุรอานและก็ซุนนะห์ของท่านรอซูล พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย บางครั้งความผิดเดิมๆเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว เมื่อสามสิบปีที่แล้วหรือมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ตาม วันนี้มันก็ยังคงถูกทำอยู่เหมือนเดิม นั่นหมายรวมว่ามุสลิมก็ย่ำอยู่กับที่ มีบางคนบอกว่า มุสลิมเนี่ยถอยหลังเข้าคลอง อันที่จริงไม่ใช่ครับบางครั้งมุสลิมเองเนี่ยแหละอยู่ในคลอง ไม่ไปไหนอยู่แบบเดิมๆผมตั้งคำถามหนึ่งนะครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราทำอะไรอะครับ เราอยู่ที่ไหนอะครับ เราอวยพรให้กับต่างศาสนิกไหมหรืออวยพรให้กับมุสลิมด้วยกันเองไหม นี่คือเรื่องที่ใหญ่ในทัศนะของอิสลามนะครับ อุลามะบางท่านบอกว่า ถ้าใครนำไข่สักฟองหนึ่ง ไปมอบให้กับคนหนึ่งโดยเนียดว่าเป็นการส่งเสริมส่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเฉลิมฉลองปีใหม่ไข่แค่หนึ่งฟองเนี่ยอาจทำให้ถึงขั้นตกมุรตัด อุลามะท่านอาจฟัตวาแรงก็เพราะว่าต้องการเตือนพวกเราครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ใน สุเราะห์อันอันอามอายะที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง กุล มุฮัมมัดเอ๋ยจงกล่าวเถิด อินนะศอลาตีวะนุซุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน แท้จริงการละหมาดของฉัน การเชือดสัตว์พีของฉันหรือการทำอิบาดะห์ของฉัน การมีชีวิตของฉันการตายของฉันลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ตั้งคำถามหน่อยว่า วันนี้การละหมาดของเราเนี่ยเพื่อใครครับ เวลาเราอยู่บ้านเราอ่านเร็วเรารุกัวเร็วเราสุญูดเร็วเพราะไม่มีใครเห็น แต่เวลาเราละหมาดเมื่อมีคนเห็นเราละหมาดกูชั่วมากกว่าจะตักบีรได้กว่าจะรุกัวได้เพราะอะไรเพราะมีคนเห็น แสดงว่าการละหมาดของเราเพื่อมนุษย์ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ วันเกียรมาเวลาจะเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์ต้องไปเอาสวรรค์ของมนุษย์เพราะเราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์เลยทำเพื่อสิ่งอื่น อินนะศอลาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนบางครั้งเราละหมาดไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ บางครั้งเรามาสู่เราบ่อยเพราะอะไรเราจะมาขอสาวแถวนี้ เราอยากให้อนาคตแม่ยายพ่อตาเห็นว่าเราเป็นคนมาละหมาดเราก็เลยมาละหมาด บางครั้งเรามาละหมาดเพราะเกรงใจอิหมัมกลัวอิหมัมเขาจะว่า เราอิมเราละหมาดเพื่อสิ่งอื่นแต่ไม่ได้ละหมาดลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนใช่หรือไม่นี่เราต้องคิดครับ การอิบาดะห์อื่นๆการเชือดสัตว์พีการทำอุมเราะห์ อุลามะปัจจุบันนี้ฟัตวา แล้วก็ย้ำบรรดาพวกฮุจญาจทั้งหลายว่า เวลาตอวาฟนะอย่าไลฟ์สด เราตอวาฟคือการละหมาดที่นบีบอกว่าการตอวาฟคือการละหมาดแต่เป็นการละหมาดที่อนุญาตให้พูดได้ ฉะนั้นเวลาเราตอวาฟก็คือเราละหมาดนั่นแหละครับ แต่เป็นการละหมาดที่อัลลอฮ์อนุญาตให้พูดได้ แต่เราไลฟ์สด กลัวคนจะไม่รู้ว่าเราตะวาฟกลัวคนจะไม่รู้ว่าเรากูชุบหินดำเอาแหละเนียดของเขาเราไม่รู้แต่สิ่งที่ออกมามันอนุมานได้ว่า เราอาจจะทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆการทำอุมเราะห์การตะวาฟการซะแอคืออิบาดะห์ ซึ่งเราจะไปโชว์ให้ใครรู้ไม่ได้ครับ อิบาดะห์ยิ่งเงียบยิ่งดียิ่งทำยิ่งกูชั่วยิ่งทำยิ่งมีความบริสุทธิ์ใจ นี่คืออบิดาอิบาดะห์ที่สูงที่สุด แล้ววันนี้เนี่ยอิบาดะห์ของเราเนี่ยลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนไหมนี่เราต้องคิด ว่ามะฮยายะ วิถีครับ ตั้งแต่ตื่นเช้า แล้วก็ล้มตัวนอนวิถีของเรา อะไรบ้างที่เป็นสุนนะห์นบี อะไรบ้างที่เป็นคำสอนของอิสลาม อะไรบ้างที่เราจะต้องใช้สติในการวิเคราะห์มีสติในการดำเนินชีวิตว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ เราเข้าร้านสะดวกซื้อ จะได้รู้ว่าอ๋อของนี้มีฮาลาลไหมไม่มีฮาลาลของนี้กินได้ไหมกินไม่ได้หรือกินได้นี่เราต้องมีตักวามีสติ วิถีของเราจึงเป็นวิถีแห่ง ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน พี่น้องจำได้ไหมครับ ที่ ยิบรีนแปลงร่างมาเป็นมนุษย์ แล้วก็หัวเข่าชนหัวเข่ากับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วถามท่านรอซูลว่าอะไรคือคุณธรรม มันเอียศาสตร์ อะไรคือคุณธรรมนบีบอกว่าคุณธรรมเอียซานก็คือการที่ท่านทำอิบาดะห์เนี่ยเสมือนท่านเห็นอัลลอฮ์ เสมือนพวกเราเห็นอัลลอฮ์วะลากินแต่ว่าเราเห็นไหมไม่เห็น แต่ถ้าว่าอัลลอฮ์นั้นอย่ารอกะอัลลอฮ์ทรงเห็นเรา นี่คือวิถีของมุสลิมครับ ทำอะไรก็ช่างรู้เลยว่าอัลลอฮ์ทรงมองเห็นเราเราจะไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง เราจะไม่คดโกงแม้กระทั่งเราจะพูดโกหกยังไม่กล้าพูดเพราะอัลลอฮ์มองเราอยู่ เรากลับไปหาใคร ถ้าหากว่าวันนี้ มนุษย์ตายไป เป็นอาหารของหนอนของไส้เดือนไม่ต้องมาละหมาดครับพี่น้อง เราไปอะไรก็ได้ แต่ที่เราต้องมาเชื่อฟังอัลลอฮ์เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าเราตายไปต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์วันที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือวันที่ตาชั่งของเรา ที่เราจะตาชั่งว่าความดีของเราหรือความชั่วของเราอันไหนมากกว่า นั่นคือวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้ววิถีวันนี้ของเราเป็นวิถีอะไร ผมยกตัวอย่างเดียวครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราอยู่ที่ไหน นี่เรื่องเล็กน้อยในทัศนะของเราแต่อิสลามบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล็กครับ หะดีษจำนวนมากมายที่นบีพูดเอาไว้ มันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุม บุคคลใดก็ตามที่ไปเลียนแบบชนกลุ่มหนึ่งเขาเสมือนมินฮุมคือเสมือนหนึ่งคนกลุ่มนั้นครับนี่คือคำแปลที่ถูกต้อง เราไปเลียนแบบคนกลุ่มใดเราก็เป็นคนกลุ่มนั้น ถามว่ามุสลิมกิตาบุลลอฮ์มุสลิมซุนนะห์ของท่านนบีเรากอดรัด เรารักษาเราปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนหรือเราไปหยิบยืมประชาชาติอื่น วัฒนธรรมของประชาชาติอื่นเราไปหยิบยืมมาใส่ตัวของเราในฐานะที่เป็นมุสลิม มีบางคนถามผมว่า แค่เราบอกว่าสวัสดีปีใหม่กับคนต่างศาสนิกไม่ได้เชียวหรือ ถามว่านี่วันปีใหม่ใครวันรื่นเริงของใคร ของนาซอรอ วะลาตะชับบะฮูบินยะฮูดวันนาซอรอ อัลลอฮ์นบีว่า พวกท่านจงระมัดระวังอย่าได้ไปเลียนแบบพวกยะฮูดีและก็นัสรอนีโดยเด็ดขาดนบีไม่ขมวดปมว่าวะลาตะชับบะฮูอย่าโดยเด็ดขาดนะพวกไหนยะฮูดีและก็นัสรอนีอย่าเลียนแบบพวกเขา เวลาเราละศีลอดไม่เห็นนาสรอนะไม่เห็นนาสรอยะฮูดีมาร่วมมาร่วมสังเกตการเลยครับ เวลาเราละหมาดตะเราะเวียห์ละหมาดวันศุกร์ไม่เห็นนาสรอยะฮูดีมาดูเราว่าเราละหมาดยังไงเขาไม่ยุ่งเพราะอะไรเขารู้ว่านี่คืออิบาดะห์ของพวกเรา วันศุกร์เป็นวันอีดของพวกเราเขารู้ เขาไม่มายุ่ง แต่วันอีดของคนอื่นวันรื่นเริงของคนอื่นเราไปหมดครับ วาเลนไทน์ก็เอาลอยกระทงก็เอาสงกรานต์ก็เอา ไอ้ที่มัน มันเจ็บใจที่สุดวันฮาโลวีนมุสลิมะคุมฮิญาบแต่งตัวเป็นยินเป็นชัยฏอน วันฮาโลวีนนะครับ วันที่ฝรั่งเขาเรียกว่าวันปล่อยผีมุสลิมเอากับเขาด้วยมุสลิมเอากับเขาด้วยอัลลอฮฺอักบัร แล้วถ้าเกิดกะตายตอนนั้นว่ามะฮยายาลินอาลามีนเพื่ออัลลอฮ์ไม่ไม่ใช่แน่นอน ตายตอนที่เขานับเขาดาวนับถอยหลังเขาดาวใช่ไหมตายเพื่อลิลลาฮิรอบบินอาลามีนเปล่าเลยครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆหะดีษบทหนึ่งอิหม่ามบุคอรีมุสลิมบันทึก ลาตะตะบะอุนนะซะนะนะมังกานะ กอบลักนบีบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า พวกท่านทั้งหลาย จะดำเนินตามปฏิบัติตามเชื่อฟังแนวทางกลุ่มก่อนพวกท่านทั้งหลาย ชิบรอนชิบรอนคืบตามคืบซีรออันวะซีรออินศอกตามศอก เราดะคอลูยุฮรดอบบิน มาดแม้นว่าคนกลุ่มนี้ ลงไปในรูแย้ ตาเบียตุมูฮุมพวกท่านก็จะลงรูแย้ด้วย กุนนายารอซูลุลลอฮ์ บรรดาซอฮาบะห์กัลยาณมิตรของท่านนบีถามท่านนบีว่า ยารอซูลุลลอฮ์อันยะฮูดูวันนะซอรอ พวกก่อนหน้าพวกเราที่จะตามพวกเขาเนี่ย พวกยะฮูดีพวกนัสรอนีใช่ไหม กอละฟะมันนบีบอกว่าจะมีพวกไหนอีกเล่าถ้าไม่ใช่คนพวกนี้ ทำไมอิทธิพลของคนเหล่านี้จึงมีมาอยู่กับเราโดยตลอด ว่ามะฮยายะวิถีของเรามาโดยตลอด เพราะอะไร ลองกลับนึกทบทวนดูว่าตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งจบมหาลัยเนี่ย เราได้ยินคำว่ากอลัลลอฮ์กอลารอซูลกี่ครั้ง ในขณะที่เราเรียนอยู่ อัลฮัมดุลิลลาห์ปัจจุบันนี้มีโรงเรียนสอนศาสนาเยอะอัลฮัมดุลิลลาห์ในอดีตเรา เราเรียนหนังสือจากตะวันตกทั้งสิ้นเราเชิดชูฝรั่งตาน้ำข้าวทั้งสิ้น ฝรั่งดีหมดอะไรฝรั่งดีหมด จนกระทั่งมุสลิมบางคนเนี่ยเชิดชูฝรั่งมากกว่าสนใจความเป็นพี่น้องมุสลิม นี่คือเราถูกสอนมาโดยตลอด พี่น้องจำชื่อคนนี้ได้ไหมครับซัลมานรุชดีละนะตุลลอฮ์อะลัย ที่เขียนหนังสือโจมตีท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังสาเสียเทนเสีย เขาถูกหล่อหลอมจากตะวันตก จนกระทั่งวันหนึ่งเขาบอกว่า มีการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศอังกฤษกับประเทศอินเดีย เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าจะเชียร์ทีมไหน เพราะอะไรอ่ะ เพราะความคิดของเขาเป็นตะวันตกหมดเป็นฝรั่งหมด วันนี้สิ่งใดหนอทำให้พี่น้องมุสลิมออกห่างอิสลามได้ถึงขนาดนี้ ยอมแต่งหน้าเป็นยินเป็นชัยฏอนคุ้มฮิญาบ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมมาแต่วิถีที่อยู่ภายใต้ฮิญาบกลับกลายเป็นตะวันตก กลับกลายเป็นนาซอรอกลับกลายเป็นยะฮูดีเราจะอยู่อย่างนี้กี่ปีครับ ท่านรอซูลพูดมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี ตอกย้ำเรื่องนี้ลาตะชับบะฮูบินยะฮูดวันนาซอรอ อย่าโดยเด็ดขาดที่จะไปเอาวิถีของยะฮูดีนัสรอนีมา อย่าโดยเด็ดขาด วันที่เราเฉลิมฉลองปีใหม่พวกเขาหัวเราะครับ ในขณะที่คอลิฟะห์ยุคสุดท้ายที่อยู่ในสเปนล่มสลายก็ช่วงวันปีใหม่ คือวันที่สองมกราคมแต่ฝรั่งบอกว่าเอาไปวันที่หนึ่งจะได้ฉลองทีเดียวกันเลย ฉะนั้นการจุดพลุของเขาก็คือการเฉลิมฉลองว่าระบบคอลิฟะห์ล่มสลายไปแล้ว มุสลิมถูกเข่นฆ่าอัลกุรอานตำราของอิสลามถูกโยนในทะเลจนกระทั่งน้ำทะเลเป็นสีดำ ระบบคอลิฟะห์ล่มสลายยุคสุดท้ายแล้วครับ แล้วเขาก็เฉลิมฉลองกันนี่คือนัยยะที่แฝงมาจากวันปีใหม่ อาจารย์ครับไปดูเขาจุดพลุได้ไหม นี่ไง เขาจุดพลุเรื่องอะไรของเรา ไปแอบดูเขา ไปชื่นชมแม้ว่าเราไม่ไปร่วมแต่ชื่นชมเขา บางคนอวยพรแต่เช้าเลยสวัสดีปีใหม่ไหนล่ะความเป็นมุสลิม ผมถามง่ายๆนะครับ ถ้าวันนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วพวกเราก็เฉลิมฉลองปีใหม่ท่านรอซูลจะว่ายังไง ง่ายๆตรรกะง่ายๆยาตีซามานุนอาลาอุมมะตีนบีว่า จะมีการหนึ่งเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งห้วงเวลาหนึ่งยะตีจะมาอย่างอุมมะตี อาลาอุมมะตีมายังประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุคนี้เป็นยังไงครับ อัลกอบิดูอาลาดีนิฮีจะเป็นยุคที่มุสลิมจะยึดมั่นบน บนศาสนาของเขา กัลกอบิดีอาลายัมรอตินมินันนาร์ เสมือนคนการกำถ่านไฟไว้ในมือ นบีบอกว่าจะมีมายุคหนึ่งที่มุสลิม ที่ผู้ศรัทธาประชาชาตินบีมุฮัมมัดเนี่ยจะกำศาสนาไว้ยึดศาสนาไว้ ประหนึ่งคนกำถ่านไฟไว้ในมือทำไมครับ กำถ่านไฟไว้ในมือต้องกำมันร้อนปล่อยก็ไม่ได้ถ้าปล่อยเท่ากับเราทิ้งอิสลาม ต้องกำไว้อยู่อย่างนั้น นี่คือคนที่จะเจอในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วกี่คนที่สอบผ่าน กี่คนที่สอบผ่าน ประชาชาติอื่นเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นทอมเป็นดี้เราเป็นด้วย เขาชอบเพศเดียวกันเราชอบเพศเดียวกันด้วย เขาสักตามร่างกายเราสักด้วย เขากินเหล้าเล่นกันมานั้นเราทำด้วยไหนประชาชาติตัวอย่างครับ ประชาชาติมุฮัมมัดียะห์ประชาชาติอิสลามที่จะขจรกระจายไปบอกกับประชาชาติอื่นคอยรุนนาส ในความเป็นประชาชาติตัวอย่างที่เราจะต้องเลียนแบบให้กับคนอื่นได้เอาแบบอย่างตามเราไหนครับ เราหลงลืมสิ่งเหล่านี้มันนานนานจนกระทั่งเป็นวิถีของเรา แทบไม่น่าเชื่อครับ ดนตรีเนี่ยฮารอมชัดเจนไม่มีคีลาฟ ลายัสตะฮิลลูนะนบีว่า ลาตะดะบะอุนนะ ลายะกูนันนะ จะปรากฏแล้วใกล้แล้ว อาลาอุมมตีประชาชาติของฉันนบีบอก มุสลิมบันทึกนะ ไม่ใช่ประชาชาติขงจื้อประชาชาตินาซารอประชาชาติยะฮูดีเปล่าอุมมตีประชาชาตินบี ยัสตะฮิลลูนะอัลฮิรอวัลฮารีรอวัลคอมรอ วัลมะอาซิฟ พวกเขาเหล่านี้ใครประชาชาตินบีทำให้ซินาฮาลาล ทำให้ผ้าไหมฮาลาลสำหรับผู้ชายทำให้สิ่งมึนเมาฮาลาล และทำให้มาอาซิฟเครื่องดนตรีฮาลาลไม่มีคีลาฟครับ แล้วไหนล่ะเราจัดงาน เข้าสุนัตลูกจัดงานนิกาห์ จัดงานมัสยิดด้วยซ้ำเวทีพิงกับโดมมัสยิดเล่นกีตาร์เล่นกลองเล่นเครื่องดนตรี คนที่นั่งฟังคนใส่หมวกกับปิยอคนคุมฮิญาบทั้งสิ้น ถามพี่น้องว่าเราจะอยู่อย่างนี้ไปอีกกี่ปีครับ ไม่คิดเลยครับว่าอัลลอฮ์ไม่ลงบาลาเมืองไทยเราให้ดินถล่ม ให้มีพายุให้น้ำท่วมผู้คนล้มตายบ้านเมืองพังพังสูญสลายเยี่ยงในประเทศอื่นเราไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์ยังรักพวกเราอยู่ อัลลอฮ์ยังรักพวกเราอยู่ เราต้องคิดแล้วก็ทบทวนแล้วก็ใคร่ครวญ ว่าวันนี้บางครั้งตัวเราเองนั่นแหละที่เพิกเฉยหลักการอิสลามเองไม่ต้องไปโทษใคร มีไหมครับรัฐบาลชุดนี้ห้ามมุสลิมละหมาด มีไหมครับกฎหมายห้ามพวกเราอ่านกุรอาน มีไหมครับห้ามพวกเรานั้นสอนศาสนาสอนศาสนาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องหลายช่องด้วย ในขณะที่ประชาชาติอื่นเขาอิจฉาพวกเราด้วยซ้ำ เรามีการเรียกร้องมีการบรรยายได้ทุกวันได้ทุกเวลา เปิดให้โอกาสไม่มีการครอบงำในเรื่องศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ที่วันนี้สังคมมุสลิมไม่ไปไหนเพราะเราเราเองนั่นแหละบางครั้งเราบกพร่องเราอ่อนแอ อัลลอฮ์ว่า คุลิกอนอินซานุดออีฟา มนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนแอ จริงไหม ร้อนก็บ่นหนาวก็บ่น กินอาหารน้อยหน่อยก็บ่นกินอิ่มก็บ่น เราถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนแอเมื่อไรเราจะเข้มแข็งแล้วครับ เมื่อเมื่อไรเราจะเข้มแข็ง เราจะเข้มแข็งได้เมื่อเรายึดศาสนาจริงๆเรายึดศาสนาจริงเรายึดตามบัญญัติอิสลามจริงๆนบีบอกว่ามินฮุสนินอิสลามินมารอี บุคคลหนึ่งที่ดีในอิสลาม ตัรกุฮูมาลายะนีเขาทิ้งสิ่งไร้สาระสำหรับเขา ด้วยความเคารพ ขออนุญาตพูดตรงๆตั้งแต่ตื่นนอนเมื่อเช้าถึงวันนี้อ่านหะดีษไปกี่บทแล้วครับ อ่านกุรอานไปกี่อายะห์ครับ รู้เรื่องราวอิสลามที่มันเป็นของใหม่ๆมากกว่าเมื่อวานกี่เรื่องครับ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้มันออกมาคำตอบว่าเป็นลบนั่นเราขาดทุน ชัยฏอนเนี่ย เขาดาวะพวกเรายุแย่พวกเราวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง พวกมันไม่เคยพักตัวไหนเหนื่อยตัวใหม่มาต่อ แต่ถ้าสัปดาห์หนึ่งเราฟังศาสนาแค่ครึ่งชั่วโมงในวันศุกร์เราเป็นสมุนชัยฏอนแน่นอนครับ เราเป็นสมุนชัยฏอนแน่นอน เราบอกว่าเราอาจจะมีความรู้มหาศาลแต่ถ้าความรู้ไม่ถูกนำมาปฏิบัติไม่ถูกใช้มาเป็นประโยชน์นั่นความรู้ก็ไม่ถือว่าเป็นความรู้ที่แท้จริง อิหม่ามชาฟีบอกว่า อินนัลอิลมะ แท้จริงความรู้นั้นมานาฟาคือสิ่งที่ให้ประโยชน์ ความรู้คือสิ่งที่ยังประโยชน์ ถ้าคนหนึ่งจบมาเมืองต่างประเทศมีปริญญาหลายใบ แต่ไม่ยอมดาวะไม่ยอมบอกใครความรู้ก็หยุดนิ่งตกตะกอนไม่มีประโยชน์ อิหม่ามชาฟีบอกว่าไม่ใช่ความรู้ อินนัลอิลมามานาฟาความรู้คือประโยชน์ต้องเป็นประโยชน์ต้องทำประโยชน์ต้องบอก ไลซัลอิล แต่ความรู้นั้น มาคูฟิซอไม่ใช่ความรู้ที่แค่ถูกจดจำไว้เฉยๆแต่ความรู้ที่ต้องบอกคนอื่นต้องกระจายต้องดาวะต้องเตือนสังคมเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นประชาชาติตัวอย่าง เราในฐานะที่เป็นประชาชาติที่ถูกเลือกมาที่ถูกคัดสรรมาให้เป็นตัวอย่างต่อประชาชาติอื่นพี่น้องอย่าลืมความเป็นอามานะห์นี้โดยเด็ดขาด คุณลักษณะนี้โดยเด็ดขาด อะไรก็ช่างให้นึกเสมอว่าเราเป็นมุสลิม ใครมาชวนเราในสิ่งที่ไม่ดี ชวนเรามาดื่มน้ำท่อมมาเสพสิ่งยาเสพติดเราบอกเลยว่าอานามุสลิมุนฉันเป็นมุสลิม แม้ว่ารัฐบาลเขาจะอนุญาตก็ตามไม่เกี่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นกัญชาใบกระท่อมอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่นบีบอกก็คือ ทุกสิ่งที่ กุลุมุสกิรินคอมรุนวะกุลุคอมรินฮารอมุนทุกสิ่งที่ทำให้มึนเมาเรียกคอมรุน และคอมรุนนั้นถือว่าฮารอมทั้งสิ้นครับ วันนี้เราต้องได้คิดแล้วก็ต้องได้ตระหนักสภาพความเป็นมุสลิมของเรา พี่น้องรู้ไหมว่าดูอาอัลกุรอานที่ยกไปเนี่ยเป็นดูอาก่อนที่เราจะอ่านดูซูเราะห์ฟาติฮะห์ด้วยคือดูอาอิฟติตาห์ ในสำนวนนั้นก็อินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ดูอานี้เนี่ยเราอ่านก่อนที่เราจะอ่านฟาติฮะห์ด้วยซ้ำต้องตั้งจิตสำนึกให้เรา วิถีของเราวะมะฮยายะวิถีของเรา อย่าแพ้แพ้ภัยกับชัยฏอนอย่าแพ้ภัยกับวัฒนธรรมความเชื่อที่ไม่ใช่อิสลามโดยเด็ดขาด ท้ายนี้ ขอฝากอีกหนึ่งหะดีษครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า บาดานิสลามุกอรีบัน อิสลามเนี่ยเริ่มต้นอย่างคนแปลกหน้า ฟาซายาอูดุกะมาบาดาแล้วก็จะหวนกลับมายังคนแปลกหน้าอีกครั้ง ฟาตูบาลินกุรบะจงแจ้งข่าวดีกับคนที่แปลกหน้า อิหม่ามติรมีซีบันทึกนะครับ อิหม่ามติรมีซีบันทึกไว้ ในตัวฟะซุนอาวาซีได้อธิบายว่าคำว่าตูบาในที่นี้มีสองนัยยะ นัยยะแรกก็คือต้นไม้ชื่อต้นไม้ในสวรรค์อีกนัยยะหนึ่งก็คือคือสวรรค์ ฉะนั้นจงแจ้งข่าวดีกับคนที่แปลกหน้าว่าจะได้สวรรค์แปลแบบง่ายๆ ใครล่ะคือคนแปลกหน้า วันที่นบีประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รูปปั้นรูปเจวิตในมัสยิดฮารอมสามร้อย หกสิบกว่ารูปปั้น แล้วนบีก็เรียกร้องมาสู่การเป็น พระเจ้าอิบาดะห์ต่อพระเจ้าแค่หนึ่ง วันนั้นนบีแปลกหน้าครับนบีถูกถล่มนบีถูกรังเกียจนบีถูกต่อต้าน และนบีว่ายังไงฟาซายาอูดุกะมาบาดาวันนี้ อิสลามก็จะมาอย่างคนแปลกหน้าอีกเช่นเดียวกัน เขาวาเลนไทน์เราไม่ เขาสงกรานต์เราไม่ เขาปีใหม่เราไม่ เขาสักตามร่างกายเราไม่ เขากินเหล้าเมายาเขาฟังดนตรีเราไม่เพราะอะไรอานามุสลิมุนฉันเป็นมุสลิม อีกทั้งวะมะฮยายะ เพราะวิถีของเรานั้นลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ขอให้วิถีของเราเป็นวิถีของลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ ว่าทำไมนบีขอดุอานี้สม่ำเสมอขอดุอาเยอะ ยามุกอลลิบันกุลูบซับบิตกอนบีอาลาดีนิก โอ้ผู้ที่เปลี่ยนแปลงหัวจิตหัวใจเอ๋ยหมายถึงพระองค์อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงทำให้ฉันมั่นคงในศาสนาของพระองค์ขอดุอานี้บ่อยๆยามุกอลลิบันกุลูบซับบิตกอนบีอาลาดีนิกขอดุอานี้บ่อยๆอินชาอัลลอฮ์เราจะได้เป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดต่อหลักการของอิสลามไม่ว่าสภาพแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่สามารถที่จะดึงอิสลามออกไปจากหัวจิตหัวใจของเราออกไปจากวิถีของเราได้เลยอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮูยุศ็อลลูอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูวะซัลลิมูตัสลีมาวะรฎัลลอฮุมินคุลฟาอิรอชิดีนอันอบีบักรินวะอุมารวะอุสมานะวะอะลียินวะอานิตาบิฮินะตาบิฮิมอิฮซานินอิลายามิดดีนวะอันนามะอะฮุมบิอัฟวิกะวะอิฮซานิกะยาอัรฮัมรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอิซันอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลชิรกะวัลมุชริกีนวะชุยูอียีนวะดัมมิดอาดะอัดดีนวะดัมมิดอาดะอัดดีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อะกีมุศศอลาฮ์
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله.